7 อันดับเสื้อนักเตะขายดีที่สุดของ manchesterunited ฤดูกาล 2022-2023 manchesterunited ได้เปิดเผยข้อมูลเสื้อนักเตะที่ขายดีที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาจะมีใครกันบ้างไปชมกันครับ อันดับ 7 เบอร์ 14 christianeriksen อันดับ 6 เบอร์ 49 เอเลฮานโดร กานาโช อันดับ 5 เบอร์ 8 brunofernandes อันดับ 4 เบอร์ 21 anthony อันดับ 3 เบอร์ 6 ลิซานโดร มาร์ติเนส อันดับ 2 เบอร์ 18 casimiro และอันดับ 1 เบอร์ 10 marcusrashford ฤดูกาลใหม่นักเตะใหม่เบอร์ 7 คนใหม่จะเป็นใคร เสื้อของใครจะครองแชมป์ติดตามกันครับ ronaldono1 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ